วันนี้เฮียป๊อกมีเทคนิคดีๆมาแนะนำนะ บางทีเราไปเห็นหัวปลาแล้วเราอยากกินหัวปลาเนี่ยนะ มันจะมีปัญหาอยู่ที่ว่าเกล็ดเล็กๆตรงหัวปลาตรงเนี้ยมันจะแข็ง เกล็ดมันแข็งแล้วมันละเอียดมาก มันขูดไม่ออกหรอก แต่เฮียป๊อกมีเทคนิคดีๆง่ายๆเลยนะครับ คิดดูหัวปลาคุณมานั่งขูดอย่างเงี้ย แล้วเมื่อไหร่อ่ะจะได้กิน เห็นไหมครับเนี่ยต้องเอามีดเล็กๆขูดอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหม เห็นเกล็ดเล็กๆเขาไหม ออกมาแล้วอย่างเงี้ย มันเสียเวลาไงครับ เดี๋ยวเฮียป๊อกจะทำให้ดู น้ำเริ่มร้อนแล้ว เราจะเริ่มใส่ไปเลย ง่ายๆเลยเนี่ยครับ ใส่ลงไปเลย เป็นหัวปลาเก๋านะ เมื่อเช้าเฮียไปวงเวียนใหญ่มา โอ้โห สะใจมากไปเจอหัวปลาเก๋าแบบตามที่คิดเอาไว้เลยนะครับ แล้ววิธีเนี่ยมันก็เป็นวิธีประหยัดเวลาเรา เวลาเราปรุงอาหารเราไม่ต้องไปลวกทิ้งอีกแล้ว เราสามารถปรุงได้เลย ไปปรุงอาหารต่อได้ทันที และนี่คือกระเพาะปลา นี่กระเพาะปลาแท้ๆเลยนะเนี่ย เนี่ยไม่โกหกเนี่ยกระเพาะปลาแท้ๆ ดูเนี่ยด้านในมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย อันนี้คือด้านใน เราก็ล้างน้ำย่อยอะไรเขาออกหมดแล้วนะครับ ก็ตรงเนี้ยมันจะคาวที่สุด ส่วนที่เหม็นที่สุดของปลาเก๋าเลยนะครับ เราก็ลงไปลวกพร้อมกันได้เลย แต่มันเหนียวมากนะตัวนี้ มันเหนียวมาก ได้ไหมอ่ะ อย่างนี้ก็ยังพอไหว เพื่อให้เขาเดือดเร็วขึ้น เขาเดือดแล้วนะ เห็นยังเขาเดือดแล้ว เราก็จะพลิกเขาหน่อย พลิกนิดนึงให้มันทั่ว เห็นไหมเกล็ดเขาจะเริ่มบานออกมาแล้ว เห็นเกล็ดไหมเนี่ยเห็นไหมเกล็ดเขาบานออกมาแล้ว เราก็ปิดไฟเลย เสร็จแล้วเราจะเอาไปล้างแล้วทีนี้ช้อนขึ้น มาเลย พอตักขึ้นมาหมดแล้วเราก็เอาใส่ในน้ำเย็นเลยนะ เอาน้ำแข็งใส่เลย มันจะได้เย็นเร็ว จะได้ไม่ร้อนมือเวลาทำงาน ท่านผู้ชมเห็นไหมเกล็ดเล็กๆเนี่ยเห็นไหมเราเอามือเนี้ยลอกมันก็หลุดออกหมดแล้ว นี่แหละคือเทคนิคง่ายๆ เทคนิคดีๆ แค่นี้เอง พอเราไปปรุงอาหารนี่เราก็กินเคี้ยวได้แบบเต็มปากเลย เราก็ไม่ต้องพะวงว่าเอ๊ะชิ้นนี้มันมีเกล็ดปลาไหมอะไรไหมเนี่ย ตามซอกเนี่ยเลาะออกให้หมด เช็คดู เกล็ดละเอียดเล็กๆ ตรงเนี้ยมันแข็งมากแล้วมันเอาไม่ออก ถ้าเป็นร้านที่เขาทำข้าวต้มปลา เขาขายปลาอะไรพวกเนี้ย เขาจะใช้มีดปอกเลยนะ จะไม่เอามาลวกนี่หรอก เขาก็ใช้วิธีเอามีดปอก แต่ว่าตอนนั้นปอกเนี่ยมันต้องเป็นตอนที่หัวเขายังไม่โดนสับ ตามร้านข้าวต้มปลาที่เขาทำกัน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม สำหรับเทคนิคดีๆ วิธีเอาเกล็ดปลาละเอียดตรงหัวปลาเก๋าเขาออกนะ เท่านี้เองง่ายๆนะครับ แล้วพบกับผมได้ใหม่กับเทคนิคดีๆ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ